สวัสดีค่ะ แอนม่วนใจ๋ ชาแนล นะคะ วันนี้เรามาทำ เอ็มร้อยปั่นปีโป้กันค่ะ
โปโป้มันได้เต็มกันพอดีเลยว่ะ
วันนี้ทำ เอ็มร้อยนะ อันนี้ปั่นขวดหนึ่งเลยนะคะเอ็มร้อยปั่นปีโป้ค่ะ
มีสีอะไรปีโป้นี่
ต้องเอ่อกะน้ำแข็งดีๆนะคะ ใส่มากไปแล้วมันจะจืดค่ะ ต้องปั่นน้ำแข็งก่อนนะคะ ถึงใส่ปีโป้ได้นะ ไม่งั้นปีโป้มันจะแหลกไป ปั่นให้ตัวน้ำแข็งละเอียดหน่อยค่ะ แล้วถึงจะใส่ปีโป้ เอ็มร้อยปั่นปีโป้นี่ต้องใส่น้ำเชื่อมด้วยนะคะ ไม่งั้นถ้าปั่นไปต่อ เอ่อ เอ็มร้อยอย่างเดียวตัว เอ็มร้อยมันจะจืดไปนะคะ ใส่น้ำเชื่อมหน่อยนึงค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ปีโป้ แต่ถ้าปั่น ปั่นไปเลยนี่มันจะไอ้นี่ค่ะ มัน มันจะละเอียด ใส่ปีโป้สักสามตัวสี่ตัวได้ค่ะ กะเอานะคะ ถ้าเล่นสีๆหน่อยมันก็จะทำให้สวยค่ะ อันนี้นะคะ ปีโป้ อันนั้นปั่นน้ำแข็งเสร็จแล้วเราก็เลยใส่ปีโป้ ลงไปค่ะ ปั่นสัก สักสองสามทีพอนะคะ ไม่ปั่นเยอะค่ะ เดี๋ยวมันจะละเอียดไป กินให้มันมีรสชาติปีโป้ กรึบกรับกรึบกรับหน่อย ถ้าละเอียดไปเลยมันจะเป็นน้ำพร้อมกับ ตัวเอ็มไปเลยค่ะ อันนี้เสร็จแล้ว ว่าเทใส่แก้ว ยี่สิบแปด ออน อันนี้ใช้แก้ว ยี่สิบแปด ออนเลยนะคะ อันนี้ค่ะ ทางร้านจะปั่นออกข้นๆหน่อยนะคะ จะไม่ค่อยปั่นเหลวเป็นน้ำเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้มันละลาย อันนี้จ้ะ เนี่ยกดๆลงไปหน่อยนะคะ บางทีปีโป้มันจะไม่ละเอียดทีเดียว ค่อยๆเทค่ะ ปีโป้ถ้าเป็นสีแดงสีมันก็จะสวยหน่อยนะคะ แต่อันนี้ใช้ สามสี สี่สี สีเขียว สีแดง ถ้าจะมีรสลิ้นจี่ด้วยนะคะ จะไม่ค่อยเห็นสีเท่าไหร่ค่ะ จะออกสีขาว อันนี้ใช้ฝาโดมปิดค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ